เอ่อ ใกล้ขนาดนี้นี่คือหาเรื่องหรือเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ map เก้าสิบเก้าคืนในป่าลึก โอ้โห วันนี้เนี่ยเรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย นั่นก็คือการจับเด็กๆไปลงลาวากัน โอ้ ดูว่าเนี่ยจะเป็นยังไง เด็กคนนั้นนี่จะปลอดปลอดภัยดีหรือเปล่า น่าจะปลอดภัยแหละนะ <laughs> ถ้าไม่ปลอดภัยนี่คือเราก็ไม่สามารถโอ้โหจบเกมได้เลย เด็กสี่คน ถ้าตกลาวาไปแม้แต่คนเดียวนี่คือจบเลยนะเกมนี้ เจ้าเด็กแกไม่รอดแน่ เอาชีวิตรอดให้ครบ เก้าสิบเก้า คืน และตามหาเด็กที่หายตัวไปเพื่อช่วยเหลือ ไม่ครับ วันนี้เราไม่ได้จะมาช่วยเหลือ เราจะมาทำให้เด็กพวกนั้นเนี่ยถึงแก่กรรม โดนแน่ กล้าดียังไงมาให้ฉันเนี่ยเสียเวลารายวันที่แสนมีค่ากับการเล่น เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เล่นเกมไม่ใช่ ในการทำงานไปช่วยเหลือแกไหนดูเด็กคนแรกสิ เด็กคนแรกเจ้าไดโนคิดอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นสามร้อยห้าสิบสามเมตร ตรงนู้นเลย โอ้โห ไกลมากๆ ขอแนะนำ Bew PaKorn ช็อปบริการขาย Robux แท้สะดวกปลอดภัยส่งไวแน่นอน บริการขายสินค้า map Grow a Garden ทั้งซื้อสัตว์เลี้ยง map Grow a Garden มีมากมายหลายอย่างให้คุณเลือกใช้ บริการขาย ไอ ดี map Grow a Garden ซื้อไอเทม map Grow a Garden รวมถึงบริการรับฟาร์ม map Grow a Garden ยังมีบริการ map อื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ไปกดกันได้เลย แต่ก่อนอื่นเลยครับ ช่วงแรกสิ่งที่เราควรทำคืออะไร ใช่ ตัดต้นไม้อีกแล้ว เล่นกี่รอบกี่รอบก็ต้องตัดต้นไม้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นมานาน รู้ไหมว่ามันเนี่ยถือเป็นการตัดต้นไม้ทำลายป่า อย่างนี้ใครจะมาดูช่องเราแต่ที่จริงอะน้องๆมาดูนี่ก็ถือว่าดีนะครับผมขอบคุณครับทุกๆคน <laughs> โอเค เราอยากไปไกลกว่านี้แล้วเรียบร้อยครับไปไกลกว่านี้ได้แล้ว เด็กเนี่ยอีกคนนึงคืออยู่ฝั่งนู้นเลย ต้องเจอแน่ๆเด็กพวกนั้น แล้วก็ด้านขวามีแคมป์อยู่ มีกล่องไหมขอเปิดกล่องก่อนแวะ แวะทุกจุดจริงๆนะเจอเหรียญที่ไหนคือเก็บตลอดแล้วก็กระสุนปืนพกด้วยสุดยอดไปเลยช่วงต้นเกม คือปืนเนี่ยเราได้มาจากการที่เราเล่นอาชีพเป็นนักพนันมันก็เลยจะสุ่มอาวุธให้เราหนึ่งอันแล้วทำไมถึงได้หอกอีกอันวะเนี่ยเศร้าใจเลยอุ้ยตรงนี้ครับมีเงินอีกอ่ะเก็บเงินไปก่อนแล้วก็ตรงนี้มีหอคอยเป็นหอคอยสังเกตการณ์สีขาวเพราะฉะนั้นอย่าบอกนะว่ามีไฟฉายให้เราอีกหนึ่งอันแล้วทำไมเพื่อนถึงตายบ่อยขนาดนี้โอ้ตายแล้วอย่าเพิ่งรีบกันขนาดนั้นสิรู้ว่าเกมมันยากเออเราน่าจะชินแล้วแหละเราก็เลยเออไม่ค่อยรู้สึกว่าเกมนี้มันจะยากสักเท่าไหร่ฝั่งนี้มีอะไรอีกไหมมีถ่านอีกหนึ่งอันโอ้โหถ่านถ่านสองอันเลยการที่เราได้ถ่านช่วงต้นเกมขนาดนี้แสดงว่าเราจะไม่ค่อยมีอุปกรณ์ในการใช้เอาชีวิตรอดจบแล้วการใช้ชีวิตช่วงต้นเกมสุดแสนสะดวกสบายของเราขอเก็บดอกไม้หน่อยนะอย่าทำร้ายกันเลยการที่เก็บดอกไม้อย่างนี้อ่าหวังว่าจะไม่โชคร้ายอ่ะตอนนี้เราเจอแล้วสถานที่แรกที่เด็กอยู่แล้วก็มีหมาป่าอยู่ทั้งหมดกี่ตัวสามตัวสามหรือสี่สามตัวครับหมาป่าสามตัวช่วงต้นเกมถือว่าไม่ยากเย็นเกินไปอืมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ยก็จะเจอเคียวเจอชุดแต่ว่าก็ต้องทำ quest ตรงนี้มันก็ต้องรอวันนะนะเพราะฉะนั้นก็เราจะยังไม่รีบเข้าไปแล้วกันรอดูในอนาคตอุ้ยเจอกระสุนสุดยอดครับเจอกระสุนเจอปืนอุ้ยตรงนี้เจอที่เอ่อเทมสัตว์ตอนนี้เพื่อนในเซิร์ฟเหลือกันอยู่แค่สามคนคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งยัง โอ้โห พวกนายจะรีบกันไปไหนเฮ้อตอนเราเข้ามานี่เข้ามากันตั้งห้าคนพอตายช่วงต้นเกมแล้วหายกันหมดเลยยากแล้วอย่างนี้แล้วก็ได้ไฟฉายมาด้วยไปครับอุ้ยเจอเจ้ากวางตาโปนขนาดนั้นเจ้ากวางแน่นอนเอานี่ไปไฟฉายหนีไปซะอย่าให้ต้องมีปัญหาไป ไปเลยตอนนี้แคมป์ไฟของเราก็เลเวลสามเป็นที่เรียบร้อยระยะก็จะไกลขึ้นแล้วก็ตอนนี้เรามีกระสุนอยู่ทั้งหมดกี่นัดสิบแปดบวกหกเท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคนช่วยกันคิดยี่สิบสี่นัดนั่นเองอือหือ ชิวๆแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราก็สามารถดูแมปได้แล้วมีลาวาอยู่ของดีเดี๋ยวเราไปจับเด็กตรงนี้ไม่ใช่จับเด็กต้องบอกว่าช่วยเด็ก <laughs> เดี๋ยวเราไปช่วยเด็กแถวๆนี้นะแล้วก็เราค่อยมาพาเด็กไปลงลาวากันอืมถือว่าอาบน้ำร้อนไม่เป็นไรเจ้าหนูฉันจะพาแกหนีรอดจากป่าแห่งนี้ไปลงลาวาเองช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยฝนตกบ่อยอาจจะรู้สึกหนาวเพราะฉะนั้นนี่แหละวิธีการช่วยตรงนี้อีกสองตัวถ้าเอ้ยเดี๋ยวนะเรานับได้สามตัวนี่ทำไมตรงนี้มีเยอะกว่าเดิมอีกสี่ตัวแล้วอ่ะตรงนู้นอีกตัวหนึ่งด้วยห้าตัวนี่แน่เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้กุญแจมาแล้วพี่มาช่วยแล้วน้องโอ๊ยเจอกล่องกล่องในสำคัญกว่าแน่นอน <laughs> กล่องในสำคัญกว่าเด็กอีกเปิดมาได้เป็น ชุดเกราะ iron body โอ้โห ของดีครับแล้วก็เอาเด็กใส่ถุงเราไม่ได้จะทำอะไรแบบร้ายแรงขนาดนั้นนะจากนั้นเราก็ตรงไปที่พื้นที่ของลาวาเลยเราเอาเด็กไปโยนในลาวาเด็กจะทนได้ไหมนี่นะครับตอนนี้นะเราเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นภูเขาไฟแล้วจะเห็นได้ว่าหมอกมันหนามากๆเลยแล้วทำไมถึงไปได้แค่นี้ล่ะอ๋อนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้โอ้โหเรารีบร้อนไปนิดนึงมาเราเดินเข้ามาแล้วในพื้นที่ของภูเขาไฟแต่ลาวาอยู่ไหนฮะฉันต้องการลาวาทำไมถึงไม่มีลาวาให้ฉันเลยเฮ้ยตรงนี้มีลาวาแล้วหนึ่งอันเจอกันสองสามตรงนู้นด้วยอ่ะระหว่างนี้ขอดูของก่อนว่าแถวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างมีเป็นโอ้เหล็กโอ้เหล็กเต็มไปหมดตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็เหล็กเหมือนกันไม่มีกล่องเลยเหรอกล่องนะกล่องขอกล่องหน่อยได้ไหมกล่องฝั่งนี้ไม่มีครับแล้วก็โอ้โหตอนนี้ของดีต่อมาครับใช่เราจะมาทดสอบกันว่าเด็กคนนี้เนี่ยสามารถทนลาวาได้แค่ไหนเจ้าไดโนคิสเดินเข้ามาที่ลาวาหนึ่งสองสามโยนลงไปเลย อ้าวเจ้าเด็กเด็กโดนลาวาอย่าบอกนะ สิ่งที่เจ้ากวางมันต้องการเนี่ยคือการเป็นอมตะเพราะการที่เด็กคนนึงเนี่ยทนลาวาได้ขนาดนี้มันไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ตายแล้วเด็กคนนี้ทนลาวาจริงๆด้วยเอาแล้วไงผมว่าผมสามารถไขทฤษฎีหนึ่งได้แล้วของเกมเกมนี้ทำไมเจ้ากวางถึงจับเด็กไปนี่แหละคือสาเหตุเพราะว่าเจ้ากวางเนี่ยอยากเป็นอมตะเพราะเด็กทั้งสี่คนเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะอมตะแน่นอนเอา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 แล้วไงเอาแล้วไงมืดแล้วเจ้ากวางจะต้องเพ่งเล็งเราเป็นพิเศษแน่ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กอยู่ที่เราคนนึงอย่าเข้ามานะไปครับรีบกลับฐานกันก่อนเอาเพื่อนสร้างของเรื่อยๆเลยสุดยอดเด็กไปสร้างแคมป์แล้วเหนื่อยมากๆเลยเปิดกล่องเพื่อนไม่เปิดกล่องเหรอฮะตอนนี้เพื่อนสร้างอะไรแล้วบ้างเพื่อนอัปเกรดเพื่อนสร้างตัวของอ่าเวลาบอกเข็มทิศก็สร้างแล้วด้วยอู้สุดยอดไปเลยแต่ว่าของของเรานี่คือเกลี้ยงเลยนะทั้งเหล็กทั้งไม้ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะจบแล้วแสดงว่าหน้าที่ของเราคือการหาทรัพยากรมาให้คนคนนี้ คนนี้เนี่ยเล่นไปแค่ไม่กี่วันเองดูทรงแล้วน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยวันน้องครับเดี๋ยวพี่แบกเองไม่ต้องห่วงอ่ะเด็กคนต่อไปเจ้าคาเค้นคิดครับคนนี้เนี่ยไปทางด้านหลังของเราฝั่งโน้นแปดร้อยเมตรถ้าฐานตรงนี้อยู่แค่สามร้อยคูณสองเข้าไปโอ้ไกลมากๆเลยน่าจะอยู่แถวนี้ถ้ากับว่าเราต้องอัปเกรดกองไฟของเราให้กลายเป็นเลเวลสี่ถึงจะสามารถช่วยเด็กคนที่สองได้ตายแล้วแกแหละไร้ประโยชน์มากเพื่อนเปิดมาก็ตายเลยถ้าสมมติเป็น เอฟ ซี แล้วกำลังดูอยู่ก็อ่ะพี่ขอโทษด้วย <laughs> เช้าแล้วครับตอนนี้มีคนเทรดหนังสัตว์มาไหมไม่มีอีกแล้วโอ้โหแย่มากๆอย่างนี้เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่มีหนังสัตว์อ๋อเราก็จะไม่สามารถอัปเกรดกระเป๋าได้และกระเป๋าของเราเนี่ยใส่ของได้แค่ห้าช่องเองอุ้ยเจอกล่องแล้วครับตรงนี้เป็นกล่องเปิดมาเป็นถุงสุดยอดโอ้โห เพิ่งบ่นไปแมปแมปว่าถุงของเราเนี่ย ไม่ใช่อันใหญ่กลายเป็นว่ามันใช้ชีวิตได้ลำบากมากตอนนี้ถุงเราก็กลายเป็นอันใหญ่เป็นที่เรียบร้อยอันนั้นแน่น่าจะเอาใจช่วยเราแบบสุดๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเก็บถ่านไปเรื่อยๆอัปเกรดกองไฟครับจะได้ไปหาเด็กคนที่สองถ้าเด็กคนแรกในกันไฟเด็กคนที่สองเดี๋ยวเรารอดูว่าจะเป็นยังไงอาจจะกันน้ำแข็งหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเดินไปที่จุดของน้ำแข็งดูทำไม generate โลกมาได้แบบแย่ขนาดนี้นี่ถ้าเป็น Minecraft ก็คือเราเปิดมารอบข้างมีแต่เหวอะ <laughs> โอเคชุดเกราะครับโอ้โหเกราะหนังไม่จำเป็นเลยสำหรับเราเพราะว่าของเรานี่กลายเป็นเกราะเหล็กเข้าไปแล้วใครจะมาตีเข้าฮะถ้าไม่ใช่เจ้ากวางหรือเจ้าหมาป่าตาแดงตรงนี้เป็นต้นไม้โอ้โหนึกว่าเป็นบ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โหรูปทรงเหมือนบ้านมากๆเหมือนเราเคยผ่านมาแล้วหรือเปล่ากระสุนอีกแล้วกระสุนปืนพกขอของดีๆได้หรือไม่ครับท่านพี่เปิดมาครับเป็นโอ้โหครับสุดยอดไปเลยได้เป็นเมล็ดอ่ะรอบนี้เมล็ดได้อะไรได้ flower ต้องดีใจไหมเนี่ยเหล็กมาหนึ่งอันโอ้ตอนนี้มาแล้วครับภารกิจของเราเรียบร้อยโยนลงห่วงได้หนึ่งตั๋วง่ายมากนักบาสโรงเรียนแค่นี้เนี่ยไม่คณามือแน่นอนอ่ะต่อมาครับเหลือตัวเดียวเรียบร้อยได้แล้วสามารถเข้าไปได้แล้วขอเดินเข้าไปหน่อยเอาละตอนนี้เราเข้ามาในพื้นที่มืดขอเคียวก่อนขอเคียวแล้วการใช้ชีวิตช่วงต้นเกมจะเป็นอะไรที่ง่ายดายมากๆโอ้โหกล่องเจอแล้วมาโอ้หมาป่าตาแดงอย่ามาซ่ากับพี่น้องชายมาเลยครับขอเปิดกล่องก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ออกไปเลยช่วงต้นเกมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆอาวุธเคียวนี่เลยโอ้โห อาวุธสุดเท่อ่ะแล้วเพื่อนออกเซิร์ฟกันหมดเลยแล้วไม่มีของฮิวด้วยนายเราขอโทษเดี๋ยวเราจะไปหาของมาช่วยนายเองไม่ต้องเป็นห่วงเผื่อเจ้าพ่อค้า trade ของมาอ่ะตอนนี้หลอดสีแดงเต็มแล้วเผื่อใครยังไม่รู้หลอดสีแดงเต็มเนี่ยถ้าเราตีจนครบปั๊บเลือดของเราจะเต็มโดยอัตโนมัตินี่โอ้โหเห็นไหมเต็มเลยเยอะแยะอาวุธนี่ดีจริงๆขอยาได้ไหมเราจะไปฮิวเพื่อนเปิดกล่องมาเป็นปั๊บชุดเกราะอีกแล้วท้อแท้ใจจริงๆเดี๋ยวเราไปทางซ้ายเรื่อยๆครับโอ้ตรงนู้นมีบ้านต้นไม้อีกหนึ่งหลังขอยา ไปรักษาเพื่อน นี่แน่โอ้โหนี่ไงได้ยาจริงๆด้วยแล้วก็ได้เหล็กมาโอเคเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันเพื่อนออกเซิร์ฟหรือยังยังไม่ออกทีอย่าบอกว่าเพื่อนฟื้นได้เองโดยอัตโนมัติเป็นไปไม่ได้เรามี potion ด้วยโยนลงพื้นไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่น่าจะมีประโยชน์มาเลยเจ้าคนเถื่อนคนป่าโอ้โห เหมือนเป็นอมตะเลย ลงไปในกองไฟซะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกัน เพื่อนน่าจะอยู่ข้างในนั้น เพื่อนอยู่ฮะเพื่อนอยู่ข้างใต้ เพื่อนอยู่ใต้ดิน reload กระสุนก่อนรอไว้ หอกเรามี มี air rifle ด้วย ยิงได้ไม่จำกัด แต่ว่า damage ไม่น่าจะมี หรือว่าเพื่อนออกไปแล้ว พี่ไม่มั่นใจ เดินเข้าไปเลยครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆย่อง เราจะดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ อันนี้กวาง ไม่ใช่ อ่ะเราเดินไปทางนี้ดูบ้าง เอาชีวิตรอดมันยากมากนะรู้หรือเปล่า เอ้ย มีหมาป่าอยู่ครับ ปาบ ปาบ ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง ตรงนี้น่าจะมีกล่องหรือเปล่า ไม่มีครับทางตัน อ้าวระวังฟักทองไว้ทำไม ตรงนี้เป็น โอ้ฟักทอง โอ้โห เราสามารถมากินอาหารในนี้ได้นะ แบบตึงๆเลย ฟักทองมันเยอะมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเด็กคนต่อไปกันดู ขอเท้ากระต่ายไปแลกของก่อน อย่าเพิ่งไปลุง เอาเป็น อ่าอ่าอ่าเอาอะไรดี อันนี้ละกันขวาน ได้อื้อหือของ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เลือกปืนละกัน ปืนเรา ปืนเรามีสองอัน เอามาทำไม ฉันต้องหาเด็กอีกคนให้เจอให้ได้ ตรงนี้ครับเรายังไม่เคยมาเลย โอเค ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่คนอยู่ อย่าลืมเก็บถ่านนะถ่านจำเป็นมากๆสำหรับเราตอนนี้ มีกล่องอยู่กล่องไม้อันใหญ่ครับ ของที่ได้คือ ยา มาทำไมเยอะแยะตอนนี้ เพื่อนฉันไม่รอดสักคนเลย โอ้โหเกม การที่เพื่อนของเราหายไปขนาดนี้ ใช้ชีวิตลำบากจริงๆ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด subscribe ด้วยอย่าลืม เพราะว่าบางคนเนี่ยดูอยู่ทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้กดเลย ลงไปกดก่อนนะ เพื่อนๆนั่นแหละ ลงไปกดเลยที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ กดแล้วใช่ไหมโอเค เยี่ยม เก่งมาก ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วู้ฮู้เขียวนี่มันโคตรเท่เลยว่ะ โอ้โห